หลังจากที่กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมได้เปิดให้บริการระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเก้าจำนวนสี่ด่านได้แก่ด่านทับช้างหนึ่งด่านทับช้างสองด่านธัญบุรีหนึ่งและด่านธัญบุรีสองตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาปัจจุบันมีการตอบรับจากผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากทำให้มียอดผู้สมัครเป็นสมาชิกและผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยสรุปณวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสมาชิกระบบ M-Flow จำนวน ห้าแสนแปดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย แบ่งเป็นสมัครผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน สี่แสนห้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด ราย สมัครผ่าน ไลน์ โอ เอ หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยแปดสิบ ราย จำนวนรถทั้งหมด หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน สำหรับระบบ M-Flow นับเป็นทางเลือกใหม่ของการชำระค่าผ่านทางยุคดิจิทัล ทำให้รถสามารถวิ่งผ่านด่านได้อย่างสะดวก คล่องตัว ไม่ต้องหยุดหรือชะลอรถ รองรับความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถระบายรถได้เร็วขึ้นถึง ห้า เท่า จำนวน สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คันต่อชั่วโมงต่อช่องทาง นอกจากนี้ระบบ M-Flow ยังรองรับการใช้งานกับรถยนต์ทุกประเภท ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือทางพิเศษ ทั้งรถยนต์ สี่ ล้อ รถยนต์ หก ล้อ และรถยนต์มากกว่า หก ล้อขึ้นไป พร้อมเพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้บริการ ด้วยระบบวิ่งก่อนจ่ายทีหลัง หรือ Postpaid ซึ่งการใช้บริการช่องทาง M-Flow ไม่เป็นสมาชิกก็สามารถใช้บริการได้ แต่ถ้าสมัครสมาชิกจะทำให้การใช้บริการสะดวกสบายมากขึ้น โดยการสมัครสมาชิก M-Flow สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองผ่าน สอง ช่องทางดังนี้ สมัครสมาชิกทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มโฟลว์ไทย ดอท คอม โดยกรอกข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลรถยนต์ และเลือกการชำระเงินตามขั้นตอนในเว็บไซต์ สมัครสมาชิกทางโมบายแอปพลิเคชัน M-Flow โดยการติดตั้งแอปพลิเคชัน M-Flow ให้เรียบร้อยก่อนเข้าใช้งาน สำหรับเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครสมาชิกมีดังนี้ ภาพถ่ายตนเองคู่กับบัตรประจำตัวประชาชน โดยเป็นรูปถ่ายหน้าตรง เห็นใบหน้าชัด และหันหน้าบัตรประจำตัวประชาชนให้เห็นรายละเอียดชัดเจน สำหรับชาวต่างประเทศให้ถ่ายรูปหน้าตรงคู่กับหน้าแรกของหนังสือเดินทาง สำเนาเอกสารเล่มทะเบียนรถ หน้าแสดงรายการจดทะเบียน และหน้าแสดงชื่อเจ้าของรถคนปัจจุบัน ภาพถ่ายรถที่นำมาลงทะเบียน โดยต้องมีภาพด้านหน้าของรถที่เห็นเลขทะเบียนชัดเจน ภาพส่วนด้านข้างและภาพส่วนท้ายของรถ หนังสือยินยอม ในกรณีที่เป็นรถของบุคคลอื่น ต้องมีหนังสือยินยอมจากเจ้าของรถ โดยสามารถดาวน์โหลดหนังสือยินยอมได้ทางเมนูดาวน์โหลด ในหน้าเว็บไซต์ของ M-Flow สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาหนังสือเดินทาง กรณีที่เป็นชาวต่างชาติของเจ้าของรถ ในกรณีที่เป็นรถของบุคคลอื่น กรณีสมัครในนามนิติบุคคล ต้องนำเอกสารไปติดต่อเพื่อลงทะเบียนกับทางเจ้าหน้าที่โดยตรง โดยเอกสารสำคัญที่ต้องเตรียมมีดังนี้ หนังสือจดทะเบียนนิติบุคคล รูปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน หนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัท บัตรประจำตัวประชาชนของกรรมการผู้มีอำนาจ กรณีผู้รับมอบอำนาจเป็นผู้ดำเนินการ ให้แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจ กรณีผู้รับมอบอำนาจเป็นผู้ลงทะเบียน ส่วนรูปแบบการชำระเงิน เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการชำระค่าบริการ ท่านสามารถเลือกช่องทางชำระเงินได้ตามที่สะดวก ไม่ว่าจะเป็นการชำระแบบรายครั้ง หรือชำระเป็นรอบบิลรายเดือน โดยสามารถชำระเงินได้หลายช่องทางดังต่อไปนี้ ชำระเงินด้วยการตัดผ่านบัตรเดบิต บัตรเครดิต ชำระเงินด้วยการตัดผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชำระเงินด้วยการตัดผ่านบัตร M-Pass Easy Pass ชำระเงินด้วยการนำไปชำระเองผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร เคาน์เตอร์เซอร์วิส ตู้ เอ ที เอ็ม หรือโมบายแอปพลิเคชัน เมื่อเป็นสมาชิกระบบ M-Flow แล้ว การเดินทางของท่านก็จะสะดวก คล่องตัว ไม่ต้องหยุดหรือชะลอรถบริเวณหน้าด่านอีกต่อไป